สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดวิวนะครับของแพลตฟอร์มอ่า TikTok นะครับของคลิปวิดีโอนะครับเพิ่มยอดวิวของคลิปวิดีโอนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีอ่ายอดวิวของคลิปวิดีโอน้อยนะครับเราอยากจะเพิ่มยอดวิวนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่าขั้นตอนแรกผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานนะครับก็คลิกมาที่สมัครใช้งานตรงนี้เลยนะครับ อ่าเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดสมัครใช้งานกันให้เรียบร้อยนะครับ อ่าหรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถลงชื่อสมัครใช้งานนะครับโดย Google ตรงนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็อ่ะลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะครับ อ่าสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับอ่าก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่อ่าไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่เรายังไม่เคยเติมเงินเลยนะครับก็ให้มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ อ่าในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีให้เลือกสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับ อ่ะขออภัยนะครับอาจจะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้ใช้ได้ทุกธนาคารนะครับคุณผู้ชมก็อาจใส่ยอดจำนวนเงินตรงนี้ไปเลยนะครับแล้วก็กดจ่ายนะครับ อ่ะเขาก็จะขึ้น คิว อาร์ Code มาให้เราสแกนแบบนี้กันแล้วนะครับ และต่อมานะครับช่องทางที่สองก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้นะครับ อ่ะก็สามารถเติมได้ถึงสองสกุลเงินกันเลยนะครับ อ่ะก็เลือกเติมได้เลยเนี่ยว่าจะเติมเป็นสกุลเงินอะไรนะครับอ่ะและในทุกช่องทางเขาก็จะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่เลยนะครับ อ่ะแล้วเราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับในหมวดหมู่ตัวนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับอ่า TikTok นะครับ Instagram นะครับแล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อันในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็เลื่อนมาที่ TikTok กันเลยนะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดวิวนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็เลือกเป็นตัวนี้เลยนะครับเพิ่มยอดวิวนะครับ อ่าเราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อ่าในบริการเนี่ยก็จะมีให้เลือกหลายบริการเนี่ยจะมีความเร็วนะครับของบริการที่แตกต่างกันแล้วก็จะมีอ่า rate ราคานะครับที่แตก ที่แตกต่างกันนะครับขออภัยด้วยนะครับอ่าคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยเนี่ยว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ อ่าพอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมอ่านตรงคำเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่อ่าคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับผมจะเลือกเป็นคลิปแรกนะครับมีอยู่ที่สี่สิบหกวิวนะครับอ่าก็คลิกเข้ามาแล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็นำมาวางนะครับ อ่าในส่วนจำนวนนี้ครับเขาบอกขั้นต่ำมาที่หนึ่งร้อยนะครับอาจถึงสองล้านนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดวิวไปเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ อ่าผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็อ่ากดส่งซื้ออ่ากดส่งตรงนี้เลยนะครับ อ่าพอเรากดส่งเรียบร้อยกันแล้วเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับอ่าระ อ่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ และต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับแล้วก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับของอ่าคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามานะตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์คลิปวิดีโอของคุณผู้ชมถูกต้องหรือเปล่านะครับ อ่าพอถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องนะครับยอดวิวจะไม่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเช็คกันดีๆเลยนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็ปริมาณนะครับที่เราใส่เข้าไปนี่ครับ อ่าแล้วก็จะเป็นปริมาณเนี่ยที่เรา อ่าเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมาเนี่ยครับ อ่าแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ อ่าในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับก่อนที่เรากลับไปดูนะครับยอดวิวในอ่า TikTok ของเราเนี่ยผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กันก่อนเลยนะครับ อ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วเกิดมีปัญหาในการสั่งซื้อหรือว่ามีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับ อ่าขอให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าเขาจะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการจะแจ้งปัญหาเกี่ยวกับหมวดหมู่อะไรนะครับก็เลือกเข้าไปนะครับ อ่าแล้วต้องการจะแจ้งปัญหาอะไรนะครับตรงนี้จะมีให้เราเลือกนะครับก็เลือกเข้าไปเลยนะครับ อ่าต่อมานะครับในส่วนของเลขออเดอร์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับนำเลขออเดอร์ที่เราสั่งซื้อไปแล้วมีปัญหานะครับก็นำมาใส่ในช่องนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็พิมพ์ข้อความแจ้งกับแอดมินกันให้เรียบร้อยนะครับ อ่าหรือว่าหากว่าใครที่มีรูปภาพหรือมีไฟล์หลักฐานที่อยากจะแนบไปเนี่ยก็คลิกตรงนี้ไปอ่าเพื่อแนบไฟล์ไปกันได้นะครับแล้วก็กดส่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ อ่าต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วก็อ่าไม่ได้มีอ่าไม่ได้มีปัญหานะครับอะไรในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเราอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับ อ่าก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าเขาจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับเพื่อแชร์ลิงก์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับ อาจที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยครับ อ่าผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง สามเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนี่ครับ และต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่เมนู refund ตรงนี้เลยนะครับ อ่าในเมนูนี้นะครับจะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์ที่เรากดยกเลิกมานี่ครับอ่าโดยที่เขาจะคืนเงินนะครับเข้าเครดิตนะครับอ่าเครดิตนะครับหรือว่า user ที่เราใช้ตรงนี้เลยนะครับเราก็จะมีรายละเอียดนะครับของออเดอร์นะครับที่เรายกเลิกนะครับให้เราดูด้านล่างตรงนี้นะครับก็เข้ามาดูกันได้นะครับถ้าเกิดว่าอ่าคุณผู้ชมยกเลิกออเดอร์มานะครับ อ่าต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับอ่าให้คุณผู้ชมกลับมาที่หน้าโปรไฟล์กันก่อนนะครับเพื่อดูยอดวิวนะครับอ่าตอนนี้นะครับยอดวิวอยู่ที่ สี่สิบหก วิวนะครับอ่าผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูนะครับว่ายอดวิวเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดวิวของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง สามร้อยสี่สิบห้า วิวกันแล้วนะครับ อ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาเยอะด้วยนะครับก็จะมีขึ้นเกินมาบ้างคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็แถมมาเยอะมากๆเลยนะครับก็ อ่าแถมมาถึง สองร้อย กว่าวิวกันเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นี้ครับอ่าผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับอ่าและสำหรับคลิปนี้ถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปนะครับหรือพูดติดขัดไปบ้างนะครับก็ต้องขอไปขออภัยนะครับคุณผู้ชมกันด้วยนะครับอ่าเราก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ